ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวรถตัดหญ้า OREC RM แปดสิบ JD นะครับ เครื่องยนต์ Honda นะครับ GXV สามสี่ศูนย์ นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สิบเอ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์เดินหน้า สี่ speed พร้อมเกียร์ถอยหลังนะครับ มี DIFFERENTIAL LOCK กันติดหล่มให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เก็บงานใหม่หมดทั้งคันครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีตัวถังนะครับทำพ่นสี สอง เค นะครับ รถยนต์ให้เต็มระบบครับทำสีรองพื้นพ่นสีกันสนิมให้ใหม่หมดทั้งคันนะครับผม คันนี้นะครับเปลี่ยนกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรองเบนซินนะครับแบตเตอรี่ สาม เค ลูกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้จะเหลือเปลี่ยนยางใหม่ครับดีสโตนอีกสี่เส้นนะครับวันนี้นะครับเรามาทดสอบตัดหญ้าจริงนะครับสังเกตเราอยู่ในพื้นที่รกร้างนะครับนะฮะมาทดสอบตัดหญ้านะครับนะเพื่อหา reflect หรือว่าข้อแก้ไขนะครับสังเกตนะครับหญ้าก็จะสูงระดับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับสี่สิบ เซนนะครับหรือว่ามีต้นกระถินนะครับ ด้วยนะเดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันเลยนะครับโอเคไปกันเลยครับผมเหยียบเบรกครับสตาร์ทครับ อ่านี่ก็เดินเบานิ่มๆนะครับตามสไตล์ Honda เลยนะครับเร่งเครื่องครับผม เดี๋ยวเราจะปรับใบตัดลงประมาณระดับสี่ก่อนนะฮะ โอเค จะเดินด้วยประมาณเกียร์สองนะครับ ฝุ่นเยอะมากๆนะฮะ ฝุ่นเอาเรื่องเลยนะ ดันกันไปยาวๆครับตอนนี้อยู่เกียร์สองนะครับเดี๋ยวเราใส่เกียร์สามครับ อ่า speed รถก็จะเร็วมากขึ้นนะฮะ อ่า ในเวลาพื้นที่ที่ไม่หนามากนะครับหญ้าบางๆใส่เกียร์สามเกียร์สี่วิ่งได้เลยนะฮะ เนียนๆเลยฮะ ถอยหลังครับผม ไปครับดันกันต่อเลยนะตอนนี้อยู่เกียร์สามนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดันเจ้าตัว ต้นกระถินกันให้ดูนะครับไปกันเลยครับผม สบายสบายนะครับใส่เกียร์สามครับ พื้นที่ไม่ต้องเรียบก็ตัดได้นะฮะ
Even said some things weren't true. Watch you go. And haven't seen my girl since then. Why can't it be the way it was? 'Cause you are my homie, lover, and friend. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah.
เวลาเราตัดหญ้านะครับสำหรับคันนี้รัศมีอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะ หญ้าจะพุ่งออกทางด้านขวามือตัวรถเสมอนะครับผม
You are the apple of my eye. I miss you much. I miss you. I can't lie. I miss you much. Watching every day that goes by. I miss you much. Till I get you back, I'm gon' try. I miss you much. 'Cause you are the apple of my eye. I miss you much. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. I wanna make up right
เรียบร้อยนะครับผม อืมฝุ่นเยอะมากตอนนี้
Wish we never broke up right now.
หญ้าแห้งนะฮะ
We need to link up right now, nah, nah.
โอเค ปิดใบตัดครับผม ปรับถาดขึ้นระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ ใส่เกียร์ว่าง เรียบร้อยนะครับ คลุกฝุ่นเลย นะฮะ นะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ อากาศค่อนข้างแห้งนะฮะ เป็นฝุ่นเลยนะครับ โอเค ก็เรียกได้ว่าคันนี้ตัดได้ work มากๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูนะพื้นที่นะฮะนะฮะ เพียงแค่หกนาทีนะครับ ตัดได้พื้นที่กว้างมากๆนะครับ รถตัดนิ่มนะครับ สับหญ้าละเอียดเลยนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ระดับสี่นะฮะ สามารถปรับลงไป สาม สอง หนึ่ง นะครับ ไล่ระดับความต่ำลงไปได้เลยนะครับ นะฮะ พามาดูนะครับ สับได้อย่างละเอียดนะฮะ นะฮะ โอเคครับ work มากๆครับ คันนี้นะครับ เหลือเปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah.